คุณแม่ก็เอามาห้าหน้าเลยค่ะ อันอัน อันโอ้ยจะสีหัวอะไรสู อันที่บอกว่านี้นะประเด็นสงวนลิขสิทธิ์นะคะผู้ใดอยากสวยคือคุณแม่นะกรุณาเห็นตามนะคะ แต่ขอโทษนะคะ อันงัวบ่ได้ออกลูกสุมือนะคะ จะบอกให้ งัวไม่เหมือนกระเทยนะคะซี่ได้ทุกวัน ใช่ไหมคะกระเทยซี่สุมืองัวไม่ได้ซี่ทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นงัวไม่ได้ท้องทุกวัน วาสนาดีจังสิได้ลกงัวนะคะ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆจะบ่ายแล้วด้วยค่ะเนี่ยจะหลุดมาทำมือนะคะกรุณาเบิ้งเฉยๆค่ะ
สาธุเด้อใหญ่มันได้จักใหม่เด้อมือแรกนี่ ปรามาฉันกระดอกกระเดีย เห็นมาฉันเถ่าๆจังสี่นะคะ ขอโทษกับสี่ครูเบิดขึ้นค่ะ โอ้ยโอ้ยโซเฟอร์อยากสี่ชั้นมานี่แหม่ บีบแต่ใส่ฉันโหลดอายเห็นว่านั่งสวยๆจังสี่กันนะอายบ่ต้องบีบแต่เอิญปานนันดอกค่ะ มือแรงกันฉันหายไปใส่กับบ่ได้ไปใส่ดอกค่ะไปนอนรีสอร์ทกับโชเฟอร์ เอาเมียเขาติคือว่าปกติถ้าเป็นเมียโชเฟอร์ตินี่ห้าขวบปอบใส่สู
แม่ แม่ไปนอนน้ำโชเฟอร์มานี่แล้วมื่ออื่นเช้าสิได้มาบ้านกันปะคะ
ผู้ใดนอนน้ำฉันก็ติดฉันทุกคนละค่ะ ติดขี่ฉันนี่แหละค่ะ
สายยุ่งก็ดีสติ
บอกค่ะดิฉันเป็นท้องเสีย เสียใจได้กว่ามือแรกผู้ใดมาสี่ฉันนะคะฉันกินแต่บักฮุงมากค่ะเขาสิคลางอ๋ออ๋ออ๋อบอแมนมันมันนะคะ มันแสบค่อยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอาส่วนๆให้แม่โสเลยค่ะ
ตัวในแม่โตแน่ค่ะ เรามีความสุขก่อนบั้นปลายของเรานะคะ เอาเต้ยค่ะเต้ย